น่าจะจบสิ้นแล้วล่ะ เพราะว่าจริงๆถ้ามันจับสัญญาณได้อยู่ผมยังพอสู้นะ พอสู้ที่จะเดินต่อไปค้นหาจนเจอ แต่ว่า ยกโทรศัพท์มาอีกทีคือสัญญาณโทรศัพท์ไม่มี Wi-Fi ก็ขาดไปด้วย ก็เลยจบเลยตอนเนี้ย แล้วมันเป็นป่า เอ้ย เป็นป่าที่แบบว่า ทึบ ยุงก็เยอะ ก็คงต้องยอม ยอมจริงๆ เสียดาย ขอบคุณฮะ ที่รับฟัง เหนื่อย เหนื่อยเลยอะ ไอตอนลงไปแม่งมีจุดมุ่งหมายไงว่า เราจะเจอ <coughs> เราอาจจะเจอโดรนนะ เพราะตามพิกัดไป แต่พอ ลงไปถึง พิกัดหาย ไม่พอ รองเท้าแม่งขาดอีก แถมทางเดินขึ้นเนี่ยแม่งดันอย่างเดียว ดัน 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 แล้วก็ดัน ตอนนี้นั่งพัก ยุงก็เยอะ หลังจากที่เดินตามหาโดรนไม่เจอ กลับมาที่รถ เจอสภาพรถแบบนี้อีก กิ่งไม้ตกทับ เชี่ย อะไรวะเนี่ย ตอนนี้โอกาสที่จะเจอโดรนคือเท่ากับศูนย์ ศูนย์เลย ก็เท่ากับว่า แม่งเป็นแบบอะไรที่แบบ fail fail สุดๆเลยอะ <sighs> คือแบบท้อไม่อยากไปไหนละ ก็เลย จบ ตัดสินใจเดินกลับดีกว่า เดินขึ้นมาก็ รองเท้าขาดอีก โอ้โห แม่ง ไอ้คอนเทนต์จัดๆเลยอะ รองเท้าขาดไม่พอ เดินจะมาถึงรถอยู่แล้ว เอ้ยเหี้ยรถแปลกๆวะ เลยเดินเข้าไปดูใกล้ โอ้โห กิ่งไม้หล่นทับรถอีก ซึ่งแบบ อือหือ มึงจะเอาคอนเทนต์ไปไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยมันไม่หาแล้วตอนเนี้ย ก็ ก็ต้องทำใจแล้วแหละ ทำใจแล้วสำหรับโดรนนะนะ แล้วก็ทริปต่อไปนี่ก็คือต้องรอมีโดรนก่อนนะ ไอ้ที่วางแผนไว้ก็คือต้องพักก่อน พัก โอเค ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมุ่งหน้าไปที่ Bird Camp นะ ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณเกือบชั่วโมง กว่าจะถึง Bird Camp ก็เดี๋ยวคงจะ นั่งชิวๆกับเพื่อน แล้วก็ พยายามที่แบบ อืม เอาอารมณ์ตรงนี้ออกไปให้ได้นะ ก็คือคงต้องใช้เพื่อนช่วยนะ แล้วก็คงเล่นน้ำตกเย็นๆให้แม่งสบายใจขึ้นมานิดนึงอ่ะ แล้วก็วันต่อไปก็คือที่คิดไว้อะฟุตที่แบบว่าจะบินตามตามรถอะไรเงี้ยคือ ไม่มีละ ไม่มีแล้ว เราจะไปได้ยังเนี่ย
ตามคันเพชรไปตามคันเพชรไป
วิธีสตาร์ทเปิดสวิตช์กุญแจเข่าขวาค่ะกำเบรกซ้ายกดปุ่มเหลืองซ้ายมือ
โอ้โห รองเท้าไม่เละอยู่ไหวเหรอ
ส่วนใครที่กำลังมองหาความสนุกสนานความมันความท้าทายนะครับผมก็ขอฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับฟ้าประทานแอดเวนเจอร์นครนายกนะก็แม่งโคตรมันเลยแล้วก็ลุยน้ำลุยโคลนลุยทุกอย่าง
ชอบนั่นแหละลุยน้ำ
ไม่เอาให้เขาเอาลงไปจอดคันหนึ่งได้ไหม แล้วก็ไปทำท่า
ดูจะดูว่าคนขับขับดีขนาดไหนดูที่คนซ้อน
ไปบอกว่ากระเด้งกระเด้งเดียวดีใจเลย
ใครที่ผ่านมานครนายกนะครับผมอยากให้ลองมากันนะเพราะมันสนุกจริงๆอะครับผมบอกเลยว่าคุ้ม
เละ บอกได้คำนี้ว่าเละ แหม่ไม่ห่วงกล้องเลย ไม่ห่วงกล้องเลย
บทสรุปของเทปนี้เลยนะครับผมก็ได้ใจความสั้นๆเลยว่าอย่าไปเสียดายเลยกับอะไรที่มันผ่านมานะเราจงมีความสุขกับชีวิตที่แม่งกำลังจะเกิดขึ้นในแต่ละวันดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นน่ะใช้ชีวิตให้แม่งสนุกเลยให้แม่งมีความสุขไปเลยกับเวลาที่เหลืออยู่นะก็เนี่ยแหละครับสั้นๆง่ายๆปล่อยวางครับผมขอบคุณมากครับ จะมีใครเคยรู้ไหมว่าจุดเนี้ยคือจุดชมทะเลหมอกของเมืองพัทยานะครับ ซึ่งมันขับรถแค่เพียงนิดเดียวแล้วก็เดินเท้าไปเพียงนิดหน่อย ก็จะได้เห็นพัทยาในมุมที่แปลกออกไป ซึ่งผมอยากจะนำเสนอนะครับ เพียงแต่ว่ามันติดปัญหาอยู่เพียงนิดเดียวอ่ะ นิดเดียวจริงๆ พ่อ ทางนี้มันจะไปได้จริงๆหรอ
เปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับ รถขึ้นไม่ไหว อุ้ย